พี่ลีโอน้องซีแกมคิดเท่าไหร่ครับ ลีโอซีแกมก็คือตอนนี้รถแห่โตเกียวน่ะงานเข้ามาเยอะมากเริ่มต้น 50,000 บาท แต่ว่าราคาอาจจะปรับขึ้นแล้วตอนแรกเริ่มต้น 50,000 บาท แต่ตอนนี้น่าจะปรับค่อนข้างขึ้นไปอีกตามราคาน้ำมัน ตามราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ก็ขายบัตร ได้อยู่ครับพี่น้องถือว่าได้กำไร ค่อนข้างดีอยู่เอาไปซื้อพี่น้องกำไรเมื่อคืนนี้ ก็เอามาซื้อไฟคอยซื้อไฟใส่เวทีไหม เวทีของมันมืดคือ ไฟเนาะเขาไม่อยากเช่าเอาจริงๆแล้วเขาไม่อยากเช่าไฟเขาอยากซื้อเป็นไฟคอยเลย ไฟเวทีโตเกียวลำซิ่งอ่ะวันแรกมันสว่างเพราะว่าเราเช่าใช่ไหมพอวันไหนที่งาน เช่าเขาไม่ว่างแล้วมันมีการโยกอ่ะเวทีเรามันมืดฉันเลยว่าผมอยากซื้อไฟของตัวเอง ผมอยากซื้อไฟของเจ้าของ จริงๆ ผมอยากซื้อไฟของตัวเอง ไฟ มันก็ประมาณ 5-6 แสน กำไรเมื่อคืนนี้ก็อาจจะไม่ถึง 5-6 แสนแต่ว่า ผมก็จะจกเติมแหม่เงินขายตัวผมเงินขายตัวต่างๆที่ผมขายมาผมก็จะจกใส่ ถ้าไฟเต็มระบบอะเต็มระบบไฟแบบสว่างแบบ ยาวๆใช้งานยาวๆนานๆอะ มันประมาณ 700,000แต่ว่าผมเซฟราคาก็ขอระบบไฟที่มันดูโอเคมันดูแบบรับงานได้ก็ 500,000ไฟวุบวับบุ้มบัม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 นั่นนะ 500,000เหตุผลที่แม่ๆนี่แหละแม่ๆซื้อแม่ๆพี่ๆ FC ซื้อตั๋วมาดูผมอ่ะซื้อบัตรจองตั๋วมาดูผมอ่ะ สิ่งที่ ผมได้นะผมเอามาทำตรงนี้ แล้วเงินขายตั๋วมาหลายๆรอบเหมือน20กว่ารอบบางคนถามหาว่าเงินนั่นนี่นู่นคือจะได้เงินหลายเนาะ ผมมันไปซื้อที่ แล้วก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วใช่ไหมมันก็หมด แล้วก็ต้องมาทำใหม่แล้วก็จะมาสร้างที่พักให้เด็กน้อยอีก คือขายตัวมาตั้งแต่ EP 1อ่ะรอบละล้านละล้านก็จริงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ครึ่งหนึ่ง ผมทำโชว์ในโรงละครอ่ะผมเช่าโรงละครคืนละ 50,000 เด้ เวลาผมทำละครกลุ่มปิดนะผมเช่าโรงละครเดือนละ 50,000 เอ้ยคืนละ 50,000 แล้วมันต้องใช้กี่คืนล่ะเดือนหนึ่งใช่ไหม10 คืนก็ 500,000 แล้วมา20 EP เป็นกี่ล้าน มันพอได้หลายเลยพี่น้องแล้วค่าตัวเด็กน้อยผมไม่ได้จ่ายถูกๆไหม ผมไม่ได้จ่ายค่าตัวเด็กน้อยออกงานมือละ400 500ดิ เด็กน้อยโตเกียวมาทำงานผมเนี่ยผมจ่ายค่าตัว1,000 up ซึ่งได้เยอะกว่าหลายๆที่ ค่อนข้าง ถ้าเป็นนักร้องแบบร้องวันละเพลง 2-3 เพลงอะ ร้องเพลงมือละ 2-3 เพลงผมมองว่าถ้าผมให้ค่าตัวนี่คือถือว่าได้หลาย แต่เราก็อาศัยว่าใจซื้อใจอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกเราก็ให้เท่ากันหมด นักร้องราคาเท่ากันหมดไม่มีใครมากกว่าใคร โปรเจกต์หนึ่งค่าตัวเท่ากันหมด โปรเจกต์หนึ่งค่าตัวสำคัญหมด บอสครับทำไมพี่ลีตอ พี่ลีโอพี่ลีดอ
บอสมี
พี่อะไรอะ
เดี๋ยวน้องที่หายไปค่ะ ผลไม้และลูกชิ้นรองท้องก่อน
อะไรนี่
ลูกชิ้นทอดเบาๆ
แม่กินเลย ค่อยกิน coffee
ผลไม้นิดนึงไหมคะ เพิ่มวิตามิน
อุ๊ยโลโก้ออกอะไร ออกซะดีกับเตือนนี่นี่
บอกมีนม
เธอเลิศเลิศเลิศอันนี้ฉันจะได้อยู่ฉันข้อแหบแหง จุดเจฉันอยู่นี่
พับเพอริก มันมีแบบเวอร์ชันใหม่ที่แบบใส่วิตามินด้วยนะแต่ว่า
พี่น้องบัดนี้ ลีโอทำไมได้มาอยู่โตเกียวครับมาสันอ๋อ น้องลีโอเหรอ คือลีโอตั้งแต่แรกเลยนะ มัน คือน้องก็มาสมัครเลยน้องก็มาร้องเพลงให้ฟังที่บ้านบ้านหลังเก่าบ้านบอที่ยุยสุอ่ะ คือเริ่มต้นของการทำค่ายเพลงเนาะเริ่มจากน้องเพลงก่อน จากน้องเพลงที่ผมมาทำ ลงทุน ไปหลายแสนหลายบาทหลายล้านนะก็ วิวก็30กว่าล้านเป็นเพลงแรกที่ผมทำเองกับมือผมคนเดียวอ่ะ ทำแล้วมันสมองสองมือ37 ล้านกับ37 ล้าน38 ล้านวิวอ่ะอันนั้นคือคนแรกสาวอันนี้เป็นคนแรก สาวเพลงเป็นคนแรกที่เป็นคนเฮ็ดวันนี้คนที่สอง น้องซีแกรม น้องซีแกรมตามต่อมาซีแกรมก็ดังต่อกันมาเลยซีแกรมดังต่อดังต่อตูดมาเลย นำกดมาเลยซีแกรมนะ บั้งไฟดังไม่กี่สัปดาห์เองผมก็เอาซีแกรมมาทำต่อ ซีแกรมก็ดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มคืนค่ำคืนนั้น ช่วงนั้นนะผมบุกการตลาดไงผมเน้นการตลาดคือผมทำให้คนจดจำแล้ว ติดตามเพลง ผมไปทำช่วงนั้นแหละ แล้วก็พอเพลงของซีแกรม เริ่มจะยังไม่ออกมั้งเรื่องนั้นแล้วลีโอก็มาสมัคร แล้วน้องก็ร้องเพลงให้ฟัง ก็ชอบเลยก็โอเคเลย ว่าทรงดี ก็รับมาพอรับมาก็น้องก็ไปออกงานเวทีหมอลำแบบเรื่อยๆ ก็ยังไม่ได้ทำเพลงให้จนแบบ มาทำตอนนี้แหละหลังมา เพลงของลีโอก็น่าจะเป็นแนวหมอลำตอนนี้ผมสั่งผลิตเพลงให้ลีโอประมาณ 3-4 เพลง ลีโอคนนี้ลีโอเป็นศิลปินที่พร้อมใช้งาน แล้วเหมาะสำหรับการมีซิงเกิล น่าลงทุน น่าจกเงินนะเมีย จกเงินที่จะทำนะเมียไม่ใช่น่าจกไปจกทำได้ไหมเนี่ยแนวจกเงิน น้องบิ๊กทำส่งแบบนี้ประมาณขึ้นเวทีจะหล่อครับบอก ก็หลากหลายหลากสไตล์ไปเนาะ